สวัสดีนะคะนักเรียนชั้นมัธยมสองที่น่ารักทุกๆคนนะคะอ่าเรามาเจอกันอีกแล้วนะคะในชั่วโมงนี้นะคะอ่าชั่วโมงที่แล้วนะคะเรียนเรื่องรูปแบบการติดต่อสื่อสารนะคะอ่าสำหรับชั่วโมงนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะอ่าประโยชน์ของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีนะคะก็จะมีสองข้อนะคะอ่าประโยชน์ข้อที่หนึ่งก็คือนะคะ ประหยัดทรัพยากร เวลา แรงงาน และค่าใช้จ่ายนะคะ การเลือกประเภทของการติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธี จะช่วยประหยัดได้ทั้งทรัพยากร เวลา แรงงาน และค่าใช้จ่าย เช่น ถ้าต้องการจะติดต่อสื่อสารกับเพื่อนที่อยู่จังหวัดเดียวกัน สามารถเลือกใช้การติดต่อสื่อสารทางโทรศัพท์ได้ เนื่องจากประหยัดเวลาและค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันนะคะ ถ้าต้องการจะติดต่อกับคนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศ โดยที่ไม่ได้มีเหตุรีบร้อน ควรเลือกใช้การติดต่อสื่อสารทางไปรษณีย์ จะประหยัดค่าใช้จ่ายมากกว่าการใช้โทรศัพท์ทางไกล ยกเว้นเรื่องจำเป็นและเร่งด่วนนะคะอ่าสมัยก่อนนี้อาจจะอาอาจจะสิ้นเปลืองนะคะการโทรศัพท์ แต่สมัยนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศอยู่คนละมุมโลกอย่างที่คุณครูบอก ก็สามารถใช้อะไรนะคะ ติดต่อผ่าน เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ อย่าง ไลน์ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอะอินเทอร์เน็ตน่ะเวลาเราพูดกันจะไม่ถ้ามีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแล้ว เราจะไม่ต้องอะไรคะเสียค่าใช้จ่ายในการโทรศัพท์ใช่ไหมคะเราจ่ายแต่เน็ตรายเดือน หรือรายวันที่เราจ่ายไป เราสามารถนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่โอ้โหค่าโทรศัพท์ทางไกลนี่แพงมากนะคะ อย่างแค่เราโทรไปในประเทศของเรานาทีละห้าบาท ถ้าต่างประเทศนักเรียนคิดดูสิจะนาทีละกี่บาทเขาถึงว่าเรียกว่าแพง แต่ตอนนี้ยุคนี้นะคะ ยุคอินเทอร์เน็ตไร้พรมแดนเนี่ยสามารถนะคะพูดคุยกันได้ทางไลน์นะทางผ่านอินเทอร์เน็ตนี่ทาง เฟซบุ๊ก นี่นะคะเราแค่จ่ายเน็ตเป็นรายเดือนเราก็สามารถโทรได้แล้วนะคะ จะประหยัดเหมือนกันนะคะ ไม่สิ้นเปลืองเหมือนสมัยก่อนนะคะ ประโยชน์อันที่สองก็คือ เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลนะคะ เชื่อมยังไง การติดต่อสื่อสาร เป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลทางหนึ่ง ซึ่งผู้ส่งสารและผู้รับสาร จะได้รับทราบข้อมูลข่าวสารร่วมกัน มีการแบ่งปันกันนะคะ แลกเปลี่ยนข้อมูล และความคิดเห็นต่างๆ การติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธี จะช่วยกระชับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล ให้แนบแน่นยิ่งขึ้น เช่นนะคะ เวลาที่พบปัญหา การติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีจะช่วยให้ผู้ส่งสารและผู้รับสารมีความเข้าใจตรงกัน และได้รับความร่วมมือช่วยกันแก้ปัญหา หรือเวลาที่ผู้ส่งสารอยู่ไกลจากผู้รับสาร การติดต่อสื่อสารผ่านอุปกรณ์ต่างๆ จะช่วยให้ทั้งสองฝ่ายนะคะ ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวกันอยู่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ประโยชน์ข้อนี้ก็คือหมายความว่านะคะ ถ้าเรามีปัญหาอะไรเนี่ย เราสามารถโทรไปกิ้งก้างไป นี่เธอ เออ ไปรับลูกหน่อย วันนี้รถฉันเสีย ลูกเลิกโรงเรียนน่ะ ไม่สามารถที่จะไปรับลูกได้ เธอไปรับลูกแทนหน่อยนะ อ่า นี่ อ่า อีกคนนึงก็สามารถไปรับลูกได้นะคะ เป็นการเป็นไงคะ ผ่านการสื่อสารนะคะ อย่างถูกวิธีหรือทันท่วงที หรือ อ่า ที่บ้านเราเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉิน มีคนป่วย เราสามารถเรียก หนึ่ง อะไรนะ หนึ่งหกสี่เก้า หรือ หนึ่งสี่หกเก้า ปุ๊บ รถพยาบาล อ่า มาทันท่วงที นี่เขาเรียกว่าการสื่อสารอย่างถูกวิธีนะ ถ้าเป็นสมัยก่อนต้อง โอ้โห ขับรถไปตามรถพยาบาล หรือขับรถพาไปส่งโรงพยาบาลนะคะ แต่สมัยนี้ไม่เลยค่ะ อ่า เราไม่สามารถที่จะนำผู้ป่วยไปได้ด้วยตนเอง แล้วก็โทรตาม หนึ่งหกสี่เก้า หรือ หนึ่งสี่หกเก้า ประมาณนี้หมายเลขนี้นะคะ ก็รถพยาบาลก็จะมาทันท่วงที นี่นักเรียนเห็นถึงประโยชน์การสื่อสารอย่างถูกวิธีหรือยังคะ ไม่ใช่ว่านะคะ อ่า พ่อแม่ให้ใช้โทรศัพท์นะคะ นักเรียนก็เล่นแต่เกม คุยกับเพื่อน แต่พอพ่อแม่มีธุระจำเป็นโทรมา นักเรียนไม่รับสาย โทรมาครั้งที่หนึ่ง โทรมาครั้งที่สอง อ่า อาจจะโทรมาบอกว่า โอ้ อ่า แม่ลืมปิดเตาแก๊ส ปิดแก๊สให้แม่หน่อย อ่า นักเรียนไม่รับโทรศัพท์ อ่า ไฟก็อาจจะลุกไหม้บ้านไปแล้ว เผื่อจะรับโทรศัพท์นี่นะคะ สมมุติให้ฟังนะคะ อ่า ทั้งนั้นการสื่อสาร สื่อสารให้ถูกวิธีก็จะมีประโยชน์ เกิดประโยชน์ได้นะคะ อ่า ในชั่วโมงนี้เมื่อนักเรียนรู้ถึงประโยชน์ของการติด ติดต่อสื่อสารอย่างถูกวิธีแล้วนะคะ ในท้ายชั่วโมง คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ โดยคุณครูจะส่งแบบฝึกหัดไปให้นะคะ อ่า นักเรียนทำเสร็จแล้วอย่าลืมนะคะ อ่า ถ่ายภาพส่งมาในอัลบั้มส่งงานวิชาการงานอาชีพ อ่า เทอมที่สองด้วยนะคะ ส่งให้ถูกอัลบั้มด้วยนะคะนักเรียน อ่า ใครมีอะไรสงสัยหรือต้องการความรู้เพิ่มเติม นักเรียนสามารถไปค้นคว้า อ่า เพิ่มเติมได้ในแบบเรียนนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบสาม นะคะ อ่า ถ้าใครสงสัยหรือถามครูได้ อ่า ส่วนตัวได้นะคะ หรือดูในคลิปย้อนหลังก็ได้นะคะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูจะปล่อยให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ สวัสดีค่ะ